เคลียร์ก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ผู้ใดเห็นย้ายเมื่อกี้
หลังจากที่กินข้าวแล้วนะครับพ่อตุ่มมาเฮ็ดคลิปหมาเนี่ย
อ่าแล้วกัดแล้วไปเลย
พ่อตุ่มมาเฮ็ดคลิปหมาพัฒนาการของ หมาน้อยห้าตัวกับ
ไหนแล้วนี่
ที่พ่อตุ้มเลี้ยงนะครับ
นี่ จุบกันจุบกันอืม
มาดูกันเลยครับ มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะเฮงเฮงค่ะเฮงเฮงค่ะเฮงเฮงเป็นพุดเดิ้ลค่ะ
อันนี้เฮงๆ
เฮงเฮงคือหมาพุดเดิ้ลค่ะขนฟูมาก
น่าจะเป็นพุทธ
แมนนี่เป็นลูกพุดเดิ้ลเพราะว่าแม่เขาไม่ได้ตัวใหญ่เขาแบบเขาเล่นอ้อมบ้านข้อค่ะ
ใส่เบาะ
แต่ละตัวเหมือนพ่อหมดเลย เอาได้ เออเออเออกัดยาย เออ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 กัดขากัดแหน นับตังมะขามอันนี้มะยม
ครับ
มะยมปอกคอสีน้ำเงิน
ขนุนน้อย
ขนุนน้อยขนุนตัวน้อยค่ะขนุนเป็นหมาแคะกระโมหน่อยกระโมขนุนปอกคอสีเขียวนับตัง นับตังโอ้ยพี่น้องไอ้เขียวกำลังคมแห่น
แล้วเราสิหยุดกดตัวสองขีด
แห่น อ่า ไม่เอาไม่เอาไม่ทำเดี๋ยวขนุนกับโมโหขนุนขี้โมโหเขาชอบโดดสันโดษด้วยตัวเล็กๆเพื่อนน่ะชอบหยอก เฮงเฮง นำเสนอค่ะลูกพุดเดิ้ล เฮงเฮงออกมาก่อน เฮงเฮงออกมาก่อนอันนั้นออกไม่ได้แล้วเฮงเฮงออกไม่ได้แล้วนู่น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  น้อยๆค่ะผู้ใดเหี่ยวอยู่นี่ผู้ใดเหี่ยวอยู่นี่ย้ายเช็ดกัน ย้ายเช็ดกันเยี่ยวอยู่ในกรงเนี่ย ใครคะใครเฮงเฮงเหรอคะ เฮงเฮงเหรอคะ เฮงเฮงเหรอคะ เฮงเฮงเหรอคะไหนขนุนแล้วครับสวัสดีครับ เอ้า นู่น พูน มายมหยอกกันกับมะขามมะขามเนี่ยตัวใหญ่กว่าหมูค่ะหนักปากกันผุนหนาม่อมม่อมนั่น มะขามครับ มะจามครับเฮงเฮงค่ะเฮงเฮง เฮงเฮงจ้า ขนฟูอะไรค่ะเฮงเฮงไม่ได้ตัวใหญ่ได้แต่ขนเขาฟู เฮงเฮงไม่ไปค่ะ ผู้ใดกัดย้ายผู้ใดเห็นย้ายขนุนน้อยเห็นย้ายหยัง ขนุนน้อย ขนุนน้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายกล้องก่อนลูก ทักทายกล้องก่อนสวัสดีครับอ่ะขอมือขอมือครับขอมือ ขอมือมานี่มานี่มานี่นับตังโอ้ยมันเหี่ยนข่อยเถ่าเอ้ย มานี่นับตังมาพี่มาขอมือก่อนมาเล่นขอมือกันก่อนไหนขนุนน้อยครับ นับตัง นับตังขอมือค่ะขอมือขอมือแกเก่งมาก ขอมือค่ะขอมือค่ะขอมือค่ะว้าพ่อนับตังขอมือได้ขอมือค่ะขอมือเก่งมากลูกเก่งมากอ่ะขนุนขอมือครับขนุนครับโอ้นับนับตังขออ่ะนับตังให้ยายก่อนเออนับตังเก่งมากลูกขนุนขอมือครับ โอ้นับตังขอ นับตังขอเอามาขนุนขอมือครับ ขนุนครับเออเออขนเออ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  <laughs> มาไหนดูไหนดูเฮงเฮงขอมือได้ไหมเฮงเฮง เฮงเฮงขอมือได้ไหมคะขอมือค่ะ ขอมืออ่ะเฮงเฮงขอมือค่ะ บรูเรื่องเฮงเฮงบรูเรื่องนับตังขอมือค่ะนับตังขอมือ นับตังค่ะนับตังขอมือนะคะ ขอมือค่ะ นับตังขอมือค่ะขอมือค่ะ ขอมือนับตัง มา มามาแล้วเอามือให้ยายแล้วค่ะโอ้เก่งมากนับตังขอมือได้ด้วยเก่งลูกเก่งเก่งเก่ง อันนี้มานี่มายมมายมมาขอมือขึ้นนับตัง ไหนใครขอมือได้ ไหนใครขอมือได้มายมขอได้ไหมไม่เอาปากเอาแต่มือ นับตังขอมือค่ะ พ่อนับตังขอมือโชว์ได้ผู้เดียวเลย ไม่โทษครับตัวคือควรประโกด
ครับ ตอนนี้ กินน้ำครับ เดี๋ยวเรากินน้ำแล้วก็นอนอยู่ที่แหละครับ หยอกกัน หยอกกันนี่สิครับ ไหนไหนไหนขวามือขวามือผู้ใดเก่งผู้ใดเก่งมานี่
นับตังให้หนาปะโลขอมือได้
ไหนไหนไหนสวัสดีครับ
คือบอกโจอี้พอมันเลยเฮ็ดโจอี้เลย
มามาเร็ว มามาผู้ใดจะโชว์ขนุนน้อยสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ
นับตังเบงแล้วพ่อพ่อ
สวัสดีครับ
พ่อ
ไม่เป็นไร สวัสดีครับ
มาพี่เอามันขี่ข้างนอกไป
สวัสดีครับ
ทิชชู่กับบ่มี
สวัสดีครับ
เบงบ่ออกเป็นอย่างนี้
นี่แหละครับพี่น้องพัฒนาการกับชีเดอร์ยังซี่แหละครับ เริ่มเก่งแล้วครับแข็งแรงแข็งแรงทุกตัวครับ อ้วน แม่เลี้ยงดีครับ โอเคนะครับ ครับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้สักก่อนเดี๋ยวเมื่อหลังพ่อต้มสินะให้มันมีพัฒนาการเก่งๆนะครับพ่อต้มกำลังสอนให้สวัสดีครับสวัสดีครับทุกตัว นะครับ มามามาสวัสดีครับก่อน อ่ะมะขามสวัสดีครับสวัสดีครับขวามือขวามือสวัสดีครับ มามามาสวัสดีครับ กำลังเหี่ยนครับ สำหรับคลิปนี้ว่าตุ้มเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งเด้อครับเรื่อยๆขอบคุณหลายๆครับ